トゥットゥルー。
ครับผมวันนี้มากับกล่องปริศนาหนึ่งกล่องนะที่มาจากรุ่นพี่ผมที่โรงเรียนเก่าผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันเลยแต่ว่าก่อนเราจะไปเปิดนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งส่งมา ผมมีของพิเศษครับผม ทิชชู่แอลกอฮอล์ 20% ใช้ในการเช็ดกล่องครับ โอเค หลังจากเราได้ทิชชู่มาแล้วเราก็เช็ด ก็ทุกๆคนถ้าซื้อพวก ของออนไลน์มานะฮะ พอได้ปุ๊บก็ควรที่จะเช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านและบุตรหลานกลิ่นนี่ลืมมาห้องเลย โอเคครับ เช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วทิ้งไปซะ มาเปิดเลยครับผมด้วยคัตเตอร์ตาช้างเขาไม่ได้จ่าย โอเคครับผม มาแกะกันเลย ต้องค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่าพี่แกอัดมาแน่นมาก ไม่รู้มีกี่คู่เหมือนกัน โอเค เหลือข้างบน โอเคครับผม หลังจากที่เราเปิดกล่องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 คู่ในกล่องนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวทีละคู่กันเลยนะครับ คู่แรกจะเป็น apd Mr. อ่านผิดขออภัย ซึ่งในกล่องนี้มี apd 3 คู่เลย น่าจะเป็นใช่รุ่นนี้ 3 คู่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Mr. ตัวก่อน ตัวล่าสุดเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันเป็นลายใหม่ เป็นเบอร์ 7 นะฮะ ก็เป็นของ รุ่นพี่ผมน่าจะเป็น เขาน่าจะยึดมาจากอีกคนนึงนี่แหละ โฟมข้างหน้ายังดีอยู่เลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นโฟมสังเคราะห์ ซึ่งผมไม่ชอบที่โฟมหลังมือเป็นโฟมสังเคราะห์นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถลอกง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นข้อมือแบบพัน ซึ่งผม ชอบมากกว่าอีก 2 ตัวที่ผมได้รีวิวไปเมื่อครั้งก่อนนะครับ วานอนกับเอจิสสีแดง แบบนี้มันจะกระชับกว่าตัวนู้นมากๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 7 apd Mr. อะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะ เป็นเบอร์ 7 ซึ่งสภาพค่อนข้างที่จะดีอยู่นะฮะ เดี๋ยว 3 คู่นี้ผมจะใช้ใส่ซ้อมหลังจากที่โควิดหายไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีถุงมือใส่ซ้อม มีแต่ถุงมือใส่แข่ง ที่เป็น Predator Pro 20 ตัวใหม่นั้นนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าเล็กไปนิดนึง เพราะว่าผมใส่เบอร์ 8 แต่ว่าตัวนี้เบอร์ 7 แต่ว่าก็ใส่ได้ โอเค ตัวนี้ผ่านครับผม ต่อไปเป็นค่อนข้างที่จะโคตรเน่านะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า เป็นคนละสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวส้ม แต่ว่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเทาส้มแล้ว เพราะว่าเขาได้ใช้มาค่อนข้างที่จะเยินอยู่พอสมควรนะครับ ตรงข้อมือก็เหมือนเดิมครับ เป็นการพันรอบเดียว พันชั้นเดียวนะครับ ของรุ่นนี้จะเป็นการพันชั้นเดียวหมดทุกตัวเลยนะฮะ ก็ตัวนี้โฟมข้างหน้าเริ่มแห้งแล้วนะครับ ส่วนข้างหลังก็นั่นแหละเป็นโฟมสังเคราะห์นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ชอบแต่ว่าใส่ได้เพราะเราได้ฟรีนะฮะ ตรงร่องมือจะเป็น รูระบายอากาศ นะครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลย แล้วก็ ตัวนี้โฟมมันค่อนข้างที่จะแห้งแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไป ซักเอาไปล้างน้ำเนี่ยก็อาจจะกลับมาชุ่มชื้นได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ไหนลองใส่หน่อยสิ คิดว่าน่าจะเบอร์ 8 นะครับค่อนข้างที่จะเยินเลยตรงข้อมือ เบอร์ 8 ไม่ก็เบอร์ 9 น่าจะเบอร์ 9 ครับ ตัวนี้เบอร์ 9 นะฮะ ซึ่งผมก็ใส่ได้แต่ต้องพันผ้าล็อกนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลย รุ่นเดิมแต่เป็นสีส้มล้วน ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยินสุดใน 3 ตัว แต่ว่าโฟมข้างหน้าเนี่ยดีสุดใน 3 ตัวนี้ คือข้างหลังเยินที่สุด แต่ข้างหน้าดีที่สุด ข้างหลังแม่งแบบโคตรแห้งมากๆเลยนะฮะ ตัวนี้มีประวัตินิดหน่อยผมขอไม่เล่าแล้วกันนะครับ ตรงข้อมือของเขา นะฮะ <laughs> โอเค ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมคือผมเคยซ้อมร่วมกับพี่คนนี้แล้วผมเห็นเขาใช้ตัวนี้แล้วผมแบบโคตรอยากได้ตัวนี้เลย เพราะว่าเป็นการตัดเย็บแบบ negative cut ซึ่งไอ apd ตัวเนี้ยผมไปตอนแรกผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งผมไปซื้อที่ร้านเดิมนะครับ best goalkeeper แต่ว่ามันไม่มีตัวนี้มันมีเป็นแบบ นิ้วกลมมั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิด ผมก็เลยแบบอยากได้ negative cut มากเห็นเพราะว่าเห็นพี่คนนี้ใส่แบบ negative cut นี่แหละ ผมก็เลยหลังจากนั้นใส่ negative cut มาตลอดเลยจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆ น่าจะเบอร์ 8 เหมือนกันนะ ไหนลองใส่หน่อยสิ น่าจะ 9 แล้วแหละ 9 นะฮะ ตัวนี้ ใส่ดีๆก่อน ก็กระชับกว่าตัวเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเบอร์ 8 หรือเบอร์ 9 นะฮะ ก็มันโฟมค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ตรงหน้ามือ หลังมือก็ค่อนข้างที่จะเน่ามากๆเลย แต่ก็ขอบคุณพี่ครับผมที่ส่งมา เพราะว่าเขาส่งมาเพราะว่าเขาโละคอนโด แล้วก็3คู่นี้เขาไม่ได้ใช้แล้ว เขาไปใช้ตัวอื่นแทน เขาไม่อยากทิ้งเขาก็เลย ส่งมอบต่อมาถึงผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้แหละฮะสำหรับการ unboxing ถุงกล่องถุงมือที่พี่ผมส่งมาให้จากที่บ้านที่คอนโดเขานะ ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไร จะมารีวิวจะมาทำอะไรก็รอติดตามชมครับผมสำหรับวันนี้ see you บ๊ายบาย